สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่หน้าพระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ อนุสรณ์ดอนเจดีย์อยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดใครมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ขอเชิญทุกคนนะคะ มากราบขอพรสมเด็จพระนเรศวรมหาราชของเราได้นะคะ ที่ดอนเจดีย์นี้นะคะอ่าไม่มีวันไม่มีปิดเลยนะคะ เปิดทุกวันนะคะ แต่ว่าเนี่ยประตูเขาก็จะมีอย่างนี้เขาไม่ให้รถยนต์เข้ารถยนต์ก็จะไปจอดตรงนี้ ตรงบริเวณหน้าพระบรมราชานุสรณ์พอดีเลยนี่อย่างนี้นะคะ จอดแล้วก็เดินเข้ามาในบริเวณนี้ได้นะคะ ทุกคนเข้ามาปุ๊บนะคะ ก็ เดินเข้ามาจะมีด้านซ้ายนะคะ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นเอ่อที่บูชาดอกไม้ธูปเทียน อยู่ณตรงตรงตรงนี้นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วบูชาธูปเทียนเสร็จแล้วก็มาที่ นี่เลยนะคะ อ่าตอนนี้นะคะขอขออนุญาตเบาเสียงเขาได้มีการแก้บนนะคะ ทุกคนได้มีการแก้บนแบบนี้นะคะนี่ เอ่อก็คือมาขอแล้วได้สมหวังนะคะ ก็เลยมาแก้บนนะคะ มาแก้บนกันนะคะ ทุกคนก็ที่แห่งนี้นะคะ ชาวจังหวัดสุพรรณบุรีของเรานะคะเอ่อนับถือแล้วก็ เอ่อถ้าใครผ่านมาอย่างเช่นป้าพรผ่านมาป้าพรก็ต้องมากราบทุกเกือบทุกครั้งไม่ทุกครั้งนะเกือบทุกครั้งถ้าถ้าได้ผ่านตรงนี้นะคะ บางทีก็จอดรถขับรถมาก็ไหว้นะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะลงมากราบที่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ทุกคนอืม นี่เขาเตรียมโต๊ะไว้นะคะ เพื่อที่จะอ่าแก้บนนะคะ ทุกคนอ่าเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนคะ นี่ แล้วก็ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ทุกคน อืม นี่ถ้าเกิดว่า ใครอยากจะ อ่าให้ชีวิต อ่าดีขึ้นยังไงด้านไหนก็มาเรียนเชิญมาขอพรกันได้นะคะ ทุกคน นี่แล้วก็บริเวณด้านหน้านั้นนะคะ ด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นสวนร่มไม้เย็นๆนะคะ นั่งพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ ก็ พักผ่อนหย่อนใจเวลาสมมุติว่า เอ่อมาแก้บนหรือต้องการรอสิ่งที่จะแก้บนอย่างเงี้ยนะคะ ก็มานั่งแถวบริเวณนี้ได้นะคะร่มเย็นนะคะ ไม่ร้อนนะคะ แล้วก็เดินมาอีกนิดนึงนะคะอ่าอันนี้เมื่อกี้ที่บอกนะคะ ชุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนแบบนี้นะคะ แล้วก็มีไก่ด้วยนะคะ สมเด็จพระนเรศวรทรงโปรดไก่ แล้วก็เดินเลยมาอีกนิดนึงนะคะ เดินเลยมาอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็น อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะคะ อ่า นี่เป็นบริเวณที่ เอ่อ ด้านหน้าเป็น อ๋อ ก็เป็นองค์ สมเด็จพ่อนเรศวรเหมือนกันนะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านในแบบนี้นะคะ ก็มี พระนเรศวรนะคะ ก็สมเด็จพระเอกาทศรส แล้วก็พระพี่นางพระสุพรรณกัลยานะคะ อ่า นี่ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ให้ไหว้ด้านหน้า จุดธูปด้านหน้า ด้านในก็ ส่วนใหญ่จะเข้าไปกราบได้เฉยๆนะคะ ทุกคน ก็จะมีคาถา นี่บูชาไว้ให้แบบนี้นะคะ ด้านหน้าแบบนี้เลย นี่เป็นแบบนี้ ก็บริเวณด้านในนะคะ ก็จะมีเป็นพวกต้นไม้เยอะแยะเลยนะคะ ก็คือจะร่มเย็น ร่มเย็นนั่นแหละทุกคน เนี่ยเย็นมากเลยเข้ามานี่ไม่มีความรู้สึกว่าร้อนเลย เพราะต้นไม้เยอะมากนะ มีไก่ ไก่เดินเล่น นี่ตรงนู้น นะคะ แล้วก็ด้านในนู้นนะคะ ก็จะมี แต่ไม่แน่ใจว่าวันนี้เปิดหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าส่วนใหญ่เขาจะเปิดเสาร์อาทิตย์นะคะ ด้านในนู้นอะที่ที่ขาวๆตรงนู้นนะคะ ส่วนใหญ่จะเสาร์อาทิตย์ แต่วันนี้ไม่แน่ใจ วันนี้เพราะเพราะว่าป้าพรมาเป็นวันศุกร์นะคะ ตอนเช้าด้วย ยังเช้าอยู่เลย <laughs> ยังเช้าอยู่เลยตอนเนี้ย ถ้ายังไงก็มาสุพรรณนะคะ ก็ อย่าลืมมากราบสักการะกราบไหว้ขอพรสมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้วยนะคะ ก็มาเดินชมนะคะ แล้วก็ขอพรเสร็จแล้วก็ ถ้าด้านด้านข้างนะคะ บริเวณรอบๆข้างองค์สมเด็จพระนเรศวรก็มีของขายเป็นของพื้นบ้านนะคะ จากชาวบ้านนะคะ ปลูกเองขายเองอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนถ้ายังไงก็อย่าลืมนะคะ มา มากราบไหว้กันนะคะ มาสุพรรณแล้วก็อย่าลืมมาณที่นี้อีกที่หนึ่งนะคะ ที่ ชาวสุพรรณแนะนำนะคะ ว่าถ้ามาสุพรรณก็ควรจะมาที่นี่ด้วยนะคะ เนี่ยกำลังเตรียมของ ของเอ่อแก้บน นะคะ ก็จะเป็นบริเวณประมาณนี้ นะคะทุกคน อืม เนี่ยค่ะ โอเค ถ้ายังไงก็ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามา รับชมแล้วก็มากราบไหว้ขอพร องค์พ่อนเรศวรด้วยกันนะคะ ถ้ายังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ก็ไปเจอกันกับป้าพรคลิปหน้าแล้วกันนะคะ คลิปนี้ก็คงต้องสวัสดีนะคะ